สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอาเสื้อผมปะ
อ่ะได้ค่ะถอดมาถอดมาได้ได้ได้ไม่
สาวๆคนใหม่เข้ามาซึ่งเป็นลุคแบบโอ้โหเซ็กซี่มากอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็คงแบบว่าเออกระปี้กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยอืมทุกคนก็แซวกรี๊ดกราดกันไปโอเคแบบเหมือนเขามีเพื่อนคุยใหม่อะไรเงี้ยก็ให้เขาก็ให้เขาคุยไปอะไรเงี้ย
ได้สังเกตเพชรบ้างไหมสังเกตแหละสังเกตสังเกตด้วยแบบ ตาขวาเหลือบๆเหมือนตาตาเราต้องต้องอยากให้มันเป็นสองข้างข้างนี้มองอย่างนี้ข้างนี้มองอย่างนี้
ชอบใครบ้างสองอันดับ ชอบคนเนี้ย
ผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าผมไม่ได้แบบสนใจใครเป็นพิเศษแต่ว่าผมก็ไม่ได้บอกว่า ผมจะ ทำอะไรกับคนอื่นไม่ได้จริงป่ะพี่อืมเหมือนแบบเขาเข้ามาใหม่ด้วยผมก็ไม่ยังไม่รู้จักเขาเลย
เขาก็ดูไม่ออกพีคมากจริงๆเขาดูไม่ออกเลยคนนี้เดายากมาก
คนเรามันบังคับใจใครไม่ได้อยู่แล้วตัวผมเองผมก็ไม่ได้มาบังคับใครให้มาชอบผม